Time to go! Oh oh. Jet, you got the vision to complete the mission. Fly so high. Watch him in the air, he'll get your package there. You are the plane to get the call. You are the plane who does it all. Super Wings, oh oh. Starring Jet and Dizzy, Donnie and Jerome. Super Wings, let's go! Going round the world, helping boys and girls. Super Wings, Super Wings, Super Wings.
ซุปเปอร์วิงเหินฟ้าผู้พิทักษ์
อโลฮาแอดเวนเจอร์ ฮะ เฮ้ยดอนนี่ทำอะไรอยู่เหรอ
ฉันกำลังเจาะทางน้ำ จะให้มันไหลไปใส่ดอกไม้ตรงนู้น
ฮะ
ฉันจะใช้เครื่องเจาะนี้ขุดทางน้ำจากนี่ให้ลงไปข้างล่างคอยดูนะ เห็นไหม เน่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 คิดว่าเงงงงงไง
วิเศษมาก
เจ็ดมาที่ห้องควบคุมมีพัสดุให้ไปส่ง
แล้วพบกัน
บาย
เฮ้ยจิมโบ้ วันนี้จะให้ฉันไปไหนอะฮะ
เกลานี่สั่งพัสดุไว้เธออยู่ที่เกาะฮาวาย
เกาะฮาวายเหรอ
ฮาวายคือหนึ่งในหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกและยังเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอเมริกา ที่นั่นมีชายหาดสวยๆมากมายเลยนะ
และยังมีภูเขาที่สูงมากๆด้วย
ที่จริงแล้วมันคือภูเขาไฟต่างหากล่ะ ภูเขาไฟจะมีของเหลวที่เรียกว่าลาวาอยู่ข้างใน
งั้นฉันอยู่ให้ห่างมันไว้จะดีกว่า
ถ้างั้นก็เตรียมตัวออกเดินทางได้เลย
อืม
อ้อมีอีกเรื่องหนึ่งถ้านายเจอคนที่ฮาวายให้พูดว่าอโลฮาแปลว่าสวัสดี
อโลฮา เข้าใจแล้ว
โอ้เย่ ระบบทั้งหมดพร้อมปฏิบัติการไปเลยไปเลยเรียบร้อยแล้ว เจ็ด เจ็ดเตรียมพร้อมออกเดินทางได้
ได้เวลาขึ้นบิน ไปฮาวาย
เกลานี่ ลูกเต้นดีขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะ
ก็เธอผ่านการฝึกซ้อมมาเยอะนี่คะ
แพทเจ็ตเอาพัสดุมาส่งให้แล้วคราวนี้หนูก็พร้อม
โอ้ที่นี่สีสันสวยจัง ดูสิ ดูคลื่นยักษ์พวกนั้นสิ บ้านของเกลานี่อยู่นั่นไง เจ็ดแปลงร่าง พัสดุมาส่งแล้วครับ
เย้
ฉันคือเจ็ตตรงเวลาทุกๆครั้ง
อโลฮาเจ็ต
อโลฮาเกลานี่
งอ เข้ามาก่อนสิไหนลองเปิดกล่องดูสิ
อโลฮา
อ๋อ นี่แหละกระโปรงที่ฉันต้องการฉันจะใส่กระโปรงตัวนี้เข้าประกวดแล้วมาดูสิว่าใครจะเต้นฮูล่าเก่งที่สุดในฮาวาย
ฮูล่าคืออะไรเหรอ
มันคือการเต้น ที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านการเคลื่อนไหว
อ๋อ อืม และฉันก็เอามาส่งให้เธอโดยการบินผ่านบนท้องฟ้า <laughs> อู้
อ๋อ
ว้าวสวยมากเลย
โอ้กระโปรงฮูล่าสวยมากเลยลูก
แม่ไม่เคยเห็นกระโปรงที่สวยแบบนี้มาก่อนเลย
ทีนี้หนูก็พร้อมเข้าประกวดแล้วล่ะ
เมื่อกี้ได้ยินใครพูดพร้อมแล้วนะ
ทรอลิอาโน
เชิญขึ้นมาได้ สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ
เย้
ตามมานะเจส
เข้าใจแล้ว
เธอก็เต้นเก่งเหมือนกันนี่ฮะ
ขอบคุณฮะ
โอ้โอ้
หืม
นั่นใช่สิ่งที่แม่คิดอยู่หรือเปล่า
คุณคิดอะไรอยู่เหรอ
ภูเขาไฟระเบิด
ถ้าอย่างนั้นคุณก็คิดถูกแล้วล่ะ
นี่เหรอที่เรียกว่าภูเขาไฟระเบิด
ใช่
ว้าวนี่แหละที่จิมโบ้เล่าให้ฉันฟัง
แต่มันกำลังจะปะทุแล้วนะ
หมายความว่ายังไงอะ
หมายความว่าลาวาร้อนจะปะทุออกมา
ถนนเส้นนี้อยู่ใกล้ซะด้วยสิ
แต่งานประกวดอยู่อีกฟากหนึ่งของภูเขาไฟซะด้วย
โทษทีสาวน้อยไปทางนั้นไม่ปลอดภัยแน่จ้ะ
ไม่ต้องห่วงนะเกลานี่เธอต้องไปถึงแน่ฉันจะช่วยเธอเอง
ฉันรู้ฉันเชื่อใจเธอเจส
ถ้าหากเป็นของร้อนฉันจะทำยังไงอะทำไงนะ อ๋อคิดออกแล้วก็ทำให้มันเย็นลงไงด้วยอะไรล่ะ หืม โอ้น้ำเย็นๆอาจช่วยได้ โอ้มันได้ผล ไง
โอ้
น้ำเย็นใช้ไม่ได้ผลหรอกจ้ะเสียเวลาเปล่า
อืม
ทำไงดีอะลาวาไม่ยอมหยุดปะทุ
อืมเธอลองปิดปล่องภูเขาไฟดูสิ
อืมแล้วต้องใช้อะไรปิดล่ะ ฮะ
หินก้อนนั้นไง
เป็นความคิดที่ดีเกลานี่ อือ อือ
เธอทำได้เจ๊เธอทำได้
อืม อืม
ต้อง ออกแรงกว่านี้ เพิ่มพลัง
เย้
เก่งมาก
อ๋อ สำเร็จ แน่จริงก็ออกมาให้ได้สิลาวา
เก่งมากเลยจ้าโอ้ทำดีมาก
เย้ <laughs> เก่งมาก อืม
ว้าว
เออ
อ๋อ
ไม่นะก้อนหินจะกลิ้งมาขวางทางแล้ว
แบบนี้มันแย่หน่อยนะเนี่ย ดูลาวาที่ประทุนั่นสิ มันอาจจะไหลมาทางนี้ก็ได้นะ
ได้เวลาขอความช่วยเหลือจาก Super Wings แล้ว
Super Wings เหรอ
พวกเขาเป็นเพื่อนฉันพวกเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือ เจ็ต เรียกฐาน
ฐานปฏิบัติการมีอะไรเหรอเจ็ด
เกลานี่กำลังจะเดินทางไปประกวดเต้นฮูล่า แต่ว่าภูเขาไฟกำลังปะทุ
โอ้ให้ตายเข้าใจละไหนดูสิรู้แล้วดอนนี่ ดอนนี่เจ๊ต้องการให้นายกับเครื่องเจาะของนายออกปฏิบัติการ
ดอนนี่ทำได้อยู่แล้ว
เมื่อไหร่เพื่อนเธอจะมาถึงสักทีเจ็ท
อ๋อ ดอนนี่มาแล้วทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย
ดอนนี่แปลงร่าง เฮ้ย มัน
ไม่มีเวลาเล่นตลกแล้วดอนนี่นายต้องหาทางจัดการกับภูเขาไฟ
ต้องใช้ชุดเครื่องมือสุดพิเศษของดอนนี่ ปฏิบัติการแจ็คแฮมเมอร์
เก่งมากมันได้ผลเก่งมากดอนนี่
ฉันเห็นด้วย
ไฮโย
ว้าว
เย้
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ เราต้องยกหินออกก่อน ดอนนี่ ขอ jackhammer หน่อย
จ๋า
Jet Speed ว้าว ได้เวลาเต้นฮูล่าแล้วฮ่า
เราเดินทางผ่านภูเขาไฟ จนมาถึงที่นี่เพื่อมาเต้นให้ทุกคนดู
เธอคือนักเต้นฮูล่าที่เก่งที่สุดบนเกาะฮาวายเลยจ้า
กลับกันหรือยัง
อโลฮาดอนนี่
Super Wings ส่งของเรียบร้อยแล้ว